สวัสดีครับชานเมือง channel ครับผมสวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้จะทดสอบนะครับ ลูกเหล็ก 10 มิลครับผม ด้วยหนังสติ๊กไรเฟิล CC Top Upgrade นะครับครับผม ใช้ยางสีแรงนะครับ ครับผม ผมจะมาแล้วครับ ทดสอบกันเลยนะครับ โอเคครับผม ตามไปดูกันนะครับครับผม อ๋ออยู่ด้านล่างนะครับครับผม ตามไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ทะลุนะครับ จากด้านหน้านะครับ มาออกด้านนี้นะครับ ครับผมครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ เก็บกระป๋องกลับบ้านนะครับชานเมือง channel ครับผมครับสวัสดีครับ